กันจอมพลังบอกเงินซื้อผมไม่ได้ หลังคนใหญ่คนโตคิดจะใช้เงินปิดปากให้กันเงียบในเรื่องช่วยชาวบ้าน
ถ้าเขาคิดว่าเงินซื้อผมได้ผมจะทำให้เขารู้ว่าเงินซื้อผมไม่ได้
ทำเอาคนดูแห่บอกใจกันหล่อจริงแถมภรรยาสวยมากอีกต่างหากที่กันเขาขิงนักขิงหนาว่าเห็นผมแบบนี้หมิวเขาเข้ามาจีบผมก่อนนะและโปรไฟล์เธอคนนี้ก็ไม่ธรรมดาระดับนางงามหลายเวทีตอนนี้กลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งมีลูกสาวอย่างน้องหมี่เกี๊ยวยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักจิ้มลิ้มซึ่งดูดีๆก็หน้าตาละไม้คล้ายป๊าป๊ากันเลยล่ะค่ะ
คำต้องพูดที่ต้องพูดคือเราแค่เพื่อน คำต้องห้ามที่ต้องเงียบก็คือชอบเธอ เป็นได้แค่เป็นได้แต่แต่แต่อยู่ข้างอยู่คอย take care.
จนอดแซวไม่ได้ว่าถ้ากันโกนหนวดและไว้หน้าม้าถักเปียสักหน่อยนี่เรียกว่าแฝดได้เลยซึ่งคู่นี้เขารักกันมาเกือบ5 ปีแล้วเริ่มต้นจากการกดว้าวกดหัวใจให้กันใน Facebook ก่อนที่กันจะพิมพ์ไปให้กำลังใจหมิวในวันที่เธอแข่งขันงานนี้ทำเอาหมิวโทรมาหากันก่อนเลยทีเดียว
ไม่แต่อันนี้ผมแค่ไปให้กำลังใจนะแต่เขาโทรกลับมาหาผมนะ
และทั้งสองก็ยังทำถึงมากคุยกันแค่วันเดียวกันก็นัดทานข้าวแล้วขอเป็นแฟนในวันนั้นเลยเป็นเส้นทางรักที่รวดเร็วทันใจจริงๆค่ะซึ่งทั้งสองคบกันได้ไม่นานก็มีน้องหมี่เกี๊ยวมาเป็นโซ่ทองของใจกันที่คิดว่าตัวเองเป็นลูกผู้ชายต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องจึงเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานหมิวในทันทีและภาพงานแต่งของทั้งคู่ก็มี baby อยู่ในนั้น5 เดือนแล้วนั่นเองค่ะตัดภาพมาตอนนี้บ้านนี้ก็อบอุ่นมากกันทำงานมาเหนื่อยๆพอกลับบ้านมาเจอหน้าลูกสาวป๊าป๊าก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง
ไม่ได้เจอป๊าป๊ากี่วัน2 วัน
คิดถึงป๊าป๊าไหมคะ คิดถึงเหรอไหนม้วนหน่อยม้วนจุ๊บหน่อย
ขณะที่น้องหมี่เกี๊ยวก็พูดเก่งและอ้อนป๊าป๊าเก่งมากไม่แปลกใจเลยที่ป๊าป๊าจะรักและห่วงแหนลูกสาวคนนี้มากๆเพราะถึงแม้กันจอมพลังจะขึ้นชื่อว่าทำงานเพื่อประชาชนขนาดไหนแต่สิ่งที่เขาให้ความสำคัญที่สุดก็คือลูกเมียนี่แหละว่างเมื่อไหร่ก็จะได้เห็นผู้ชายคนนี้พาสองสาวเที่ยวตลอดและที่ประทับใจสุดๆก็คงจะเป็นโมเมนต์ที่หมิวไปเดินตลาดแล้วได้รับความรักจากพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายก็เป็นภาพที่ดีต่อใจมากนั่นมาจากทุกสิ่งที่กันได้ทำเอาไว้นั่นเองจนบอกได้ว่ากันเขาสร้างเกราะป้องกันให้ลูกเมียไว้อย่างดี
นี่แหละค่ะผลประโยชน์ที่พี่กันหวังก็คือทุกคนเมตตาเขาและรวมไปถึงรักครอบครัวของเราค่ะพี่กันบอกหมิวนะคะ ตั้งแต่หมีเกียวยังอยู่ในท้อง บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาทำแบบนี้เขาก็อยากให้หมีเกียวเนี่ยโตมาแล้วมีแต่คนรักแล้วซึ่งมันเกิดขึ้นจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าพวกเราจะไปที่ไหนนะคะ ก็ได้รับการต้อนรับอบอุ่นเป็นอย่างดี
เรื่องความรักและความเป็นที่พึ่งยามยากของคนทั่วประเทศว่าสุดแล้วชีวิตที่ผ่านมาของเขาสุดยิ่งกว่าซึ่งการแรกเริ่มเดิมทีเป็นแค่พ่อค้าขายบะหมี่ที่ตลาดนัดกลางคืนเป็นการขายบะหมี่ชามใหญ่ที่ยังไม่เคยมีร้านไหนคิดทำขึ้นมาจนกลายเป็นไวรัลทำให้ร้านเขาประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากกันได้มีโอกาสไปออกรายการอายุน้อยร้อยล้านทำให้เขากลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังและถึงแม้ตอนนี้ร้านบะหมี่ของเขาจะปิดตัวลงไปแล้วแต่ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของผู้ชายคนนี้ลำบากลงได้ เพราะเขายังเป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทสองแห่ง แถมผู้ชายคนนี้ก็ยังรู้จักคนใหญ่คนโตในประเทศนี้อีกด้วย จึงไม่แปลกใจเลยที่เขาจะพุ่งชนไม่เกรงใด ๆ เพราะเขายึดถือความถูกต้องและความยุติธรรมเป็นหลักนั่นเองค่ะ